ขยะสร้างคุณค่า รักป่า รักสิ่งแวดล้อม สภาพแวดล้อมในโรงเรียนที่มีบรรยากาศน่าอยู่ สะอาด ปลอดภัย เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ช่วยส่งเสริมการเรียนรู้ของผู้เรียนได้ เราได้ตระหนักถึงความสำคัญของสิ่งแวดล้อมในโรงเรียน ที่ต้องเอื้อต่อการเรียนรู้ และได้เล็งเห็นปัญหาสิ่งแวดล้อม คือปัญหาขยะในโรงเรียนโดยเฉพาะกล่องนม ซึ่งกำจัดได้ยาก จึงได้หาแนวทางและวิธีการแก้ปัญหา นำขยะมาสร้างคุณค่า สู่การทำภาพนูนต่ำ ซึ่งเน้นวิธีการที่จะช่วยรักษาสิ่งแวดล้อม โดยไม่ให้เกิดมลพิษต่อสิ่งแวดล้อม นวัตกรรมสร้างคุณค่า รักป่า รักสิ่งแวดล้อม เป็นนวัตกรรมสร้างจิตสำนึกในการอนุรักษ์ป่า และรักษาสิ่งแวดล้อม โดยใช้ปัญหามาเป็นฐานในการจัดการเรียนรู้ Problem Based Learning พี บี แอล ซึ่งมี หก ขั้นตอน คือ หนึ่ง การกำหนดปัญหา ทำความเข้าใจกับปัญหา ดำเนินการศึกษาค้นคว้า สังเคราะห์ความรู้ สรุปและประเมินค่า นำเสนอและประเมินผลงาน เริ่มจากการกำหนดปัญหา เป็นปัญหาที่อยู่ใกล้ตัวผู้เรียน นั่นคือปัญหาขยะในโรงเรียน ผู้เรียนทำความเข้าใจปัญหาโดยวิเคราะห์ปัญหา สาเหตุ และผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ดำเนินการศึกษาค้นคว้า การแก้ปัญหาขยะ และเลือกวิธีการแก้ปัญหาที่ดีที่สุด วางแผนการแก้ปัญหา และลงมือทำกิจกรรมภาพนูนต่ำ ตามกระบวนการที่ได้วางไว้ เริ่มตั้งแต่การตัด ล้างกล่องนม นำกล่องนมที่ตัดแล้วลงไปแช่น้ำ และนำไปปั่น จากนั้นทำการร่อน แยกเยื่อกระดาษ แยกเศษพลาสติก แยกเศษฟอยล์ ใส่เยื่อในตะแกรงและนำไปตากให้แห้ง นำกระดาษจากกล่องนมที่ได้ กดลงแม่พิมพ์ซิลิโคน ผึ่งลมให้แห้ง ตกแต่ง ทาสีให้สวยงาม หลังจากผลงานสำเร็จแล้ว มีการสรุปประโยชน์จากการทำกิจกรรม นวัตกรรมชิ้นนี้สามารถกำจัดขยะได้โดยไม่มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม นวัตกรรมขยะสร้างคุณค่า รักป่า รักสิ่งแวดล้อม ทำให้โรงเรียนสะอาด ปราศจากขยะ กำจัดขยะได้โดยไม่เกิดผลเสียต่อสิ่งแวดล้อม และกระดาษที่ได้จากกล่องนม ยังสามารถที่จะนำไปใช้ประโยชน์อย่างอื่น ทำให้โรงเรียนไม่ต้องซื้อกระดาษใหม่ เป็นการลดค่าใช้จ่าย ลดการใช้กระดาษให้น้อยลง ลดการตัดต้นไม้ให้น้อยลง ถือว่าเป็นการอนุรักษ์ป่าไม้อีกวิธีหนึ่ง นักเรียนมีส่วนร่วมในการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม รักษาป่า เป็นการสร้างจิตสำนึกให้เห็นถึงคุณค่าสิ่งแวดล้อม และสิ่งที่ต้องทำ คือการให้ผู้ปกครอง ชุมชน เข้ามามีส่วนร่วมในการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม รักษาป่าให้มากยิ่งขึ้น